หลังจากช่วงเช้าที่เหนื่อยล้า บ่ายวันนี้เราได้มาพบกัน มาฟังทุกเรื่องราวกับคนรู้ใจ และเรื่องไหนที่ยังสงสัย ฉันจะเล่าให้ฟัง ให้เธออุ่นใจ พร้อมรับช่วงบ่ายไปด้วยกัน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เรามีสะกิดหุ้นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 นะครับ ก็เดินทางมาถึงครึ่งเดือนแรกนะครับของเดือนตุลาคมนะครับ เมื่อวานมีใครโชคดีบ้างนะครับ หุ้นอาจจะไม่ใช่ทางของเรานะครับในช่วงนี้นะครับ ก็สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับที่ knock everything นะครับ ใครถูกบ้างนะครับ ก็ สามารถบริจาคได้ที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ แต่อาจารย์แม็กเขาถูกนะเขาถูก2ตัวท้าย61เนี่ยไม่รู้เขาไปเอามาจากไหนนะ ถูกบ่อยเหลือเกินนะอาจารย์แม็กเขา เรื่องอะไรแบบนี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับรอบเช้าก็ตามที่เห็นเลยสีเขียวนั้นเป็นเกาหลีนะครับแต่อย่าเรียกว่าบวกเลยเพราะว่ามันแค่ ครึ่งจุดนะครับมันก็อาจจะ กดผิดก็ได้นะครับปิดไปนะครับปิดบวกขึ้นมา 0.52 จุดส่วนไทยเนี่ยลบ 7.25 จุดนะครับรอบเช้าปิดที่ 1,284.21 1284.21 นะครับ หรือลดลง 0.6% นะครับมูลค่าการซื้อขายเบาบางนะครับ เบาบางเหมือน หุ่นคุณปิงเลยหรือเปล่าครับ นะ 19,000 ล้านนะครับ สำหรับตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับก็จะมีญี่ปุ่นนะครับลบไป 1.5% นะครับไต้หวันลบไป 1.3 ฮ่องกงลบไป 2% จีนลบ 1.6% ฟิลิปปินส์ลบ 0.01 นะครับก็ทรงตัวแหละนะครับอินโดนีเซียลบ 2.3% นี่น่าจะมีประเด็นส่วนตัวส่วนไทยก็ไม่มีประเด็นบวกและลบใหม่ก็เพื่อนลงโอเคงั้นลงด้วยนะครับ 0.6% ไปเบาๆนะครับ ส่วนหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดวันนี้ก็จะเป็นปตท.นะครับนานๆจะกลับขึ้นมาได้นะในวันที่ตลาดลง <laughs> ปตท. ขึ้นมาเป็นอันดับ1นะครับคุณปิงในวันที่ตลาดลงนะครับลบ
ครับ
0.8% นะครับ BDMS ลบ
ครับ
1.5% นะครับ KBank บวก 0.6 AOT ครับไม่น่าเชื่อบวกไป 3.1% ถ้า AOT ไม่บวกนี่ตลาดน่าจะลบเป็น10อยู่ นะครับสผ.ลบ 1.9 นะครับ True ลบ1 Gulf ลบ 0.6 SCB บวก 0.8 Delta ลบ 1.6 นะครับ วันนี้เทรดอันดับ10พอดีเลย Delta นะครับแล้วก็มี B-Gim บวก 2.7 นะครับวันนี้เหมือนแบงก์จะมาช่วยพยุง นะครับ
ครับ top 5 นี่มีพลังงานสัก2ตัวแล้วนะทั้งสผ.ทั้งปตท.แม่
แล้วก็
นะครับ
ครับ โรงไฟฟ้าก็จะมี B-Gim บวกไป 2.6 แล้วก็ GPSC บวก 1.8
ครับ
EGCO บวก 1% นะครับ กันกุลเป็นไงเนี่ยดูสิ กันกุล 1.9 นะครับ
ครับผมว่าไฟฟ้าก็อาจจะได้เรื่อง
เป็นหุ้นดีเทล
bond yield เมื่อวานลงด้วย นะครับ
อือฮึ
ส่วนพวกปตท.ปตท.สผ.นี่คงตามราคาน้ำมันแหละ นะครับ
ไหนเล่าเลยก็ได้ครับน้ำมันเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ทำไมมันอ่อนปวกเปียกอย่างนี้ครับคุณปิงทำไมคุณ อ่อนปวกเปียกขนาดนี้ครับโลหลุด60ไปแล้วไม่ผงกหัวขึ้นมาเลยนะ
อืมครับครับ
เหี่ยวมาก นะครับน้ำมันอ่ะอืม
ใช่ ครับก็น้ำมันนี่จริงๆแล้วถ้าเกิดดู ทิศทางเนี่ยก็ลงมา3วันติดแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็ลงมาประมาณสัก 1.4% นะครับแล้วก็
อือฮึ
อย่างที่พี่เอ็มเล่านะหลุด60แล้วก็ลงมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ต่ำสุดในรอบ5เดือนแล้ว
5เดือนอือฮึ
นะครับ ใช่จริงๆแล้ว เมื่อวานเนี่ยตอน ต้นของชั่วโมงการซื้อขายนะครับมันปรับตัวขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามันมีข่าวว่า ทางคุณทรัมป์เนี่ยทวีตนะว่าทางอินเดียเนี่ยเตรียมจะหยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซียละนะครับซึ่งอินเดียนะต้องบอกว่าเขาเป็นคนซื้อน้ำมันจากรัสเซียค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสัก 1.6 ล้านบาร์เรลต่อวันนะก็ถือว่าไซส์ใหญ่นะครับเพราะว่าอย่างไทยเนี่ยทั้งประเทศใช้น้ำมันแค่วันละประมาณ 1.2 ล้านบาร์เรลต่อวันอินเดียซื้อจากรัสเซียเนี่ยเยอะกว่าที่ไทยใช้อีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอินเดียจะไม่ซื้อจากรัสเซียละก็ต้องไปซื้อจากที่อื่นนะทำให้
อืม
supply ของโลกโดยรวมเนี่ยมันอาจจะตึงตัวมากขึ้นนะครับตอนแรกราคาน้ำมันก็เลยฟื้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
ปิดตลาดก็ลงไป 1.4% นะครับก็ภายหลังเนี่ยอินเดียเขาก็มีการ ให้ข้อมูลนะครับว่า จุดประสงค์หลักของเขาเนี่ยก็ยังต้อง มุ่งเน้นในการรักษาเสถียรภาพราคาพลังงานในประเทศนะครับก็ต้อง secure เรื่องของความมั่นคงทางพลังงานด้วยนะก็เลยเหมือนกับกลายเป็นว่าข้อมูลที่ทางคุณทรัมป์ทวีตกับของอินเดียเนี่ยอาจจะมีความไม่ค่อยสอดคล้องเท่าไหร่ในข้อที่1ละนะครับอีกข้อหนึ่งเนี่ยก็คือคุณทรัมป์ก็ระบุว่าได้มีการพูดคุยกับทางคุณปูตินนะครับแล้วก็ บอกว่าเดี๋ยวจะมีการพบปะกันนะครับที่ประเทศฮังการีเร็วๆนี้เพื่อจะมาหารือเกี่ยวกับการยุติสงครามรัสเซียยูเครนนะซึ่งไอ้วันประชุมกันวันไหนเจอกันวันไหนเนี่ยเขายังไม่ได้บอกอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าไอ้ข่าวสารที่ออกมาตรงเนี้ยมันเป็นความคืบหน้าที่ทำให้เรื่องของ geopolitics risk เนี่ยมันอาจจะไม่แน่นอนละอาจจะเบาลงนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็เลยมีการปรับลดสถานะการ ถือครองตัวของน้ำมันนะครับราคาก็เลยย่อลงมาอีกอันนึงก็คือตัวข้อมูลสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ของ EIA นะที่ประกาศว่าสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยสต็อกน้ำมันดิบก็เพิ่มขึ้น 3.5 ล้านนะครับอันนี้ก็สูงกว่าที่ตลาดเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นแค่ 300,000 บาร์เรล นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นลบต่อเรื่องของราคาน้ำมันนะครับประเด็นอื่นๆเนี่ยก็คือเรื่องของความไม่แน่นอนสงครามการค้าสหรัฐจีนนะที่ยังมีความผันผวนอยู่นะแล้วก็เรื่องของ
อือฮึ
government shutdown ของอเมริกาด้วยที่ยัง เดินหน้าต่อนะครับตรงนี้ทำให้ราคาน้ำมันมันพักๆลงมาครับ
โอเคนะ นึกว่าจะพูดจนปิดรายการแล้วนะคุณปิง
ครับ
มีแฟนคลับคุณทักมาเนี่ยคุณใครเนี่ยคุณสุภชัยเนี่ย นะเขาบอกว่าคุณปิงกล้องยังไม่ ไปเปลี่ยน อุปกรณ์ทางไอทีนิดนึงนะคุณปิง ผมมาสังเกตมาหลายครั้งแล้วคุณปิงมาเนี่ยมันเหมือน แล้วด้วยภาพฉากหลังด้วยแล้วเนี่ยมันเหมือนวิญญาณ ที่แบบโปร่งแสงเห็นภาพเห็นอะไรข้างหลังได้อะเหมือนคนเดินผ่านคุณเนี่ยก็จะเห็นทะลุร่างกายคุณได้คุณเป็นวิญญาณหรือเปล่า นะครับ เออ แล้วก็มืดมากเหมือนแอบที่บ้านมาพูดหรือเปล่านะครับที่บ้านไม่ให้ทำงานหรือเปล่าครับ สารภาพมา
เดี๋ยวอัปเกรดอุปกรณ์ฮะ
แล้วก็ มีแฟนรายการแชทมาหลังไมค์คุณอาจจะมองไม่เห็นเขาถามว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นกับใคร ตอนนั้นน่ะที่คุณ โฟนอินมาแล้วเสียงมันขาดขาดหายหายเขาถามว่าไปกับใครมาไปเที่ยวกับใครมา
เมื่อไหร่ครับคุณเอมผม ไม่คุ้นเลยนะ
<laughs> <chuckles> อ่ะน้องซาบวันนี้มีอะไรมาฝากครับ นะครับ
ครับ
อย่าให้น้อยหน้ากลุ่มพลังงานเขานะถึงแม้ว่าหุ้นเขาจะลงแต่เขาก็มีเรื่องพูดนานอยู่นะเออ
<coughs> ได้เลยครับ ได้เลย ก็คือช่วงนี้ผมเห็นว่าคนมันเป็นหวัดบ่อย ผมก็เลยเอาธีมนี้ขึ้นมาเล่นนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
อือฮึ
มันทั้งไข้หวัดใหญ่เอย ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เอย อันนี้ผมมองว่า น่าจะเป็น sentiment บวกนะ ต่อกลุ่มของโรงพยาบาลแล้วก็กลุ่มยานะครับ อันนี้ผมคิดเล่นๆนะ
อืม
อันนี้คือแค่ยังไม่เปิดเทอม เด็กยังไม่เปิดเทอมเลยนะครับ ยังมีการระบาดมากขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดอาทิตย์หน้าเนี่ย ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปเนี่ย เด็กมัธยมต้นมัธยมปลายเนี่ยจะเริ่มกลับมาเปิดเทอมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเกิดอากาศยังแปรปรวนอย่างนี้ มีฝนขนาดนี้อยู่เนี่ย ผมคิดว่าจริงๆแล้วจำนวนผู้ป่วยน่าจะต้องเร่งตัวขึ้นนะครับ อันนี้เป็นไอเดียของผมเองนะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ sentiment มันมาละ คือโรคระบาดมันมีเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วว่าช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่มันระบาดจริงๆนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยผมชอบตัวของ PR9 มากสุดนะครับ เพราะว่าถ้าไปอ่าน paper พี่โจ้เนี่ย ปีนี้เนี่ยกำไรเนี่ยน่าจะโตเด่น 21% year on year เลยครับพี่เอ็ม ซึ่งถือว่า เด่นที่สุดในกลุ่มโรงพยาบาลเลยนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาได้ฐานลูกค้าตัวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นด้วยนะครับ ทั้งตัวของบังกลาเทศเอย ตะวันออกกลางเอย แล้วก็กลุ่มของ CLMV เอย นะครับ Q3 เนี่ย พี่โจ้พรีวิวมาเนี่ยงบน่าจะโตได้ทั้ง Q แล้วก็ Year นะครับ แล้วก็ Q4 เนี่ยมองว่ายังเติบโตได้แข็งแกร่งนะครับ เพราะว่าได้แรงหนุนจากทั้งตัวของ โรคระบาดอย่างที่กล่าวไปนะครับ แล้วก็ไตรมาส 4 เนี่ยจะมีการขยาย capacity ด้วยนะครับ จะมีการขยายตัวของโรงผ่าตัดห้องผ่าตัดเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีการเปิดศูนย์ตรวจสุขภาพเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างผมชอบที่สุดในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ พี่โจให้ราคาเหมาะสมมาเนี่ย 29.70 บาท วันนี้หุ้นย่อลงมาด้วย นะครับ ตัวต่อมาเนี่ยก็คือกลุ่มยากันบ้าง
โอเค อือฮึ
ผมยังชอบตัวเดิมนะ ก็คือตัวของ T-Man นะครับ Q3 เนี่ยผมยังมองเป็นภาพเดิมก็คือโตได้ทั้ง Q แล้วก็ Year ภาพจะคล้ายๆกับตัวของโรงพยาบาลเลย ก็คือ Q3 มาโต Q โต Year แล้วก็ไตรมาส 4 เนี่ยยังโตแข็งแกร่ง Year on Year นะครับ Q3 เนี่ยมีแรงหนุนด้วยจากตัวของ การที่ T-Man เนี่ยเป็นจะรับรู้ได้จากการเป็นผู้จัดจำหน่ายให้กับตัวของ Bertram ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ Peppermint นะครับ ก็น่าจะเป็นส่วนช่วยหนุนรายได้ได้ประมาณสัก 20-40 ล้านบาท ก็ประมาณสัก 5% ของรายได้รวม ต่อไตรมาสนะครับ ก็ถือว่ามีนัยสำคัญพอสมควร ก็ผมมีประมาณนี้ครับ 2 ตัวก็คือ PR9 กับ T-Man ครับพี่เอ็ม
ครับ อะฮะตัว T-Man เนี่ยราคาหุ้นพักมาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ถือว่าสวนทางกับภาพของพื้นฐาน แต่ว่าก็เป็นไปในทิศทางกับเรื่องของเหล็กกลางที่แบบตลาดยังไงยังไงก็ยังไม่กลับมาเล่นแบบจริงๆจังๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดมี Bid Offer ไม่เยอะนี่ ซื้อเล่นกันแบบกล้าๆกลัวๆนะครับ ก็ไปเล่นหุ้นใหญ่กันเป็นหลักนะครับ แต่ว่าในเชิงพื้นฐาน แล้วก็ทาง Signal เองก็นะ ถ้าเกิด Signal ที่ผมดูมันไม่ผิดเนี่ย อันนี้มันคือสัญญาณต้องซื้อแล้วนะ มันตัดขึ้นแล้วนะครับ หุ้นมันพักมาเส้นยาวแล้วนะครับ แล้วก็เส้นสีเขียวเปอร์เซ็นต์ K นี่กำลังจะเพิ่งจะผงกหัวขึ้นมาวันนี้ วันสองวันนี้นะครับ ก็คือหุ้นมันลงแต่สัญญาณมันบวก อันนี้เขาเรียกว่า divergence หรือเปล่าอาจารย์ปิง
อ่า ครับ
นะ ทิศทางยังไม่ได้ขึ้นแต่ว่า
หุ้นลง
Signal บอกว่าขึ้น
ครับ
ก็อาจจะเป็นจุด
indicator มันดีขึ้นนะ
ในการที่จะกลับเข้าไปทยอยสะสมคิดว่าหุ้นมีโอกาสฟื้นนะครับ ส่วน PR9 นะครับ ก็ถือว่าปีนี้ก็ outperform กว่าหุ้นโรงพยาบาลโดยภาพรวม เพราะอย่างที่เรียนไปแล้วว่า ลูกค้าต่างชาติเป็นกลุ่มใหม่สำหรับเขา เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้ามาใหม่ อะไรที่มันมาใหม่ๆ มันมีเป็นครั้งแรกเนี่ย มันก็จะเป็นการเติบโต ส่วนปีหน้าเนี่ยมันจะเริ่มมีการเป็นคู่เทียบละ ถ้าไม่ดีขึ้นมันก็จะเป็นเหมือน ธนาคารอะไรโรงพยาบาลอื่นๆ ที่มีคู่เทียบ year on year ว่าลูกค้าต่างประเทศปีที่แล้วดีกว่าปีนี้ มันก็จะ drop แต่ว่าอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าปีหน้าจะมีคู่เทียบเป็นปีนี้ แต่ปีนี้มันเป็นปีแรกเพราะฐานลูกค้าต่างชาติมันยังต่ำอยู่ มันยังมีโอกาสในการเติบโตได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดใครได้เคยไปโรงพยาบาลพระราม 9เนี่ยจะเห็นว่า มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะโรงพยาบาลค่อนข้างเยอะ มีการ renovate ใหม่น่าใช้บริการดีเหมือนไปโรงแรมเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่แปลกใจนะครับที่จะมีลูกค้าเยอะ
ใช่ครับ
แต่ว่าทางเทคนิคผมคิดว่าน่าจะรอหน่อยนะ รอก่อน รอสักแถวๆ 23.10 บาท นะครับ ค่อยสะสมละกัน ซื้อเมื่ออ่อนตัว เพราะราคาหุ้นขึ้นมาเด่นๆสัก2วันละนะครับ โอเค เดี๋ยวมากลับมาดูที่คำถามนะครับ ขอมุมมอง EGCO และกลุ่มโรงไฟฟ้า EGCO ต้องเรียนว่างบเนี่ยไม่ได้สวยมากนะ Q3 นั้นหลังงบออกเนี่ยอาจจะ ผมว่าอาจจะมีการ take profit ได้ นะครับ คิดว่าราคานี้ไม่สู้นะครับ ผมมองแถวๆ130นะครับ ถ้าไม่ถึงก็ ยังไม่เอานะครับ ส่วนโรงไฟฟ้าโดยทั่วไปนั้นก็บอกว่า B.Grimm น่าสนใจ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะขึ้นมาเยอะแต่เทคนิคก็เบรกเส้น 200 วัน แล้วก็ตัว valuation เขาเนี่ยแต่ก่อนมันเคยแพงกว่านี้นะครับ แล้วก็มันลงมาเยอะ นะครับ ถ้าเกิดธุรกิจมันเริ่มฟื้นตัวแล้วเขาก็มีหนี้เยอะ เพราะฉะนั้นเขาจะได้ประโยชน์จากคนที่มีหนี้เยอะจะได้ประโยชน์จากการที่ ต้นทุนทางการเงินลดลงนะครับ ตามภาวะตลาดที่มีการลดดอกเบี้ย หรือการออกบอนด์ในครั้งหลังๆ ก็จะมีต้นทุนที่ต่ำลงนะครับเรารีไฟแนนซ์ก็จะได้ต้นทุนดอกเบี้ยที่ต่ำลง ก็จะประหยัดไปได้เยอะ พอประหยัดได้เยอะมันก็จะลง bottom line เยอะกว่าคนที่มีหนี้น้อยๆนะครับ เพราะว่าบีกริมก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกกังวลเรื่องของ DE ratio ว่าจะเพิ่มทุนไหม invest ใหม่ไม่ได้เงินเริ่มตึงนะครับตรงนี้ก็ เขาก็ยังมี invest ใหม่ได้เรื่อยๆแต่ว่าไซส์มันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับเพราะว่าก็ภาวะเรื่องของDE ratio มันก็ตึงจริงๆนะครับแต่ว่าพอมีเรื่องของ bond yield ที่มันลดลงดอกเบี้ยไปขาลงมันก็จะมีประเด็นนี้มาเป็นประเด็นเก็งกำไรสำหรับตัว B กริมนะครับแต่ถามว่าราคา16บาทผมคิดว่ามันเต็มๆแล้วนะราคานี้ก็คิดว่า รอก่อนนะครับ ส่วนกันกุลอันนี้คิดว่าน่าจะพอเล่นได้มากที่สุดละกันพอมี upside เพราะมันลงไปเยอะจริงๆตัวนี้นะครับ แล้วก็นโยบายของรัฐบาลหลังจากนี้เนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของพลังงานหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็น direct PPA Solar Roof นะครับเข้าทางกันกุลเลยนะครับและกันกุลพอได้เยอะๆมีช่องทางนะครับในการ แปลงสินทรัพย์เป็นทุนด้วยนะครับก็คือขายต่อเอาไปให้กัฟทุนมี100อาจจะขายสัก50ไปให้กัฟแล้วเอาเงินสดมาไป invest โครงการที่มีอยู่ในมือแล้วก็ไปเอาอันใหม่ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่เห็นมาหลายๆรอบแล้วสำหรับตัวกันกุลนะครับเพราะฉะนั้นได้เยอะๆไว้ก่อนทำไหวไม่ไหวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวโยนไปให้คนอื่นทำก็ได้นะครับก็ขายต่ออะไรเงี้ยก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับเพราะเขามีความสามารถในการ acquire เรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆ คุณปิงอ่านคอมเมนต์คุณ OAA 6599ให้หน่อยครับ
คอมเมนต์เหรอครับ ผมว่าเดี๋ยวผมเสริมโรงไฟฟ้าดีกว่านะครับเพราะว่า
เออ
<laughs> เสริมโรงไฟฟ้าแล้วกัน GPSC นะครับเป็นหุ้นที่ผม cover เองนะครับจริงๆแล้ว
อือฮึ
ถ้าเป็นตัว GPSC ตัวเดียวเนี่ย Q3 งบเนี่ยเรายังไม่ได้ preview นะครับแต่ว่าเทรนเนี่ยมันน่าจะเห็นการเติบโต Y on Y ได้นะครับเพราะว่าหลักๆเลยคือมาจากเรื่องของโรงไฟฟ้าตัวของไฮโดรที่ต่างประเทศนะครับที่ปีที่แล้วเนี่ยมีการมีปัญหาเรื่องของการผลิตเพราะว่าน้ำเยอะเกินแต่ว่าปีนี้น้ำอยู่ระดับที่โอเคนะก็น่าจะผลิตได้ตามปกติ นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ตัวของ GPSC เนี่ยก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับที่ได้ประโยชน์จากที่คุณเอ็มเล่าด้วยก็คือ bond yield ลงนะก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ครับแล้วก็ตัวของประมาณการเนี่ยก็มี upside นะครับจากโอกาสในการเข้าซื้อโรงไฟฟ้าจาก กลุ่มปตท.เพิ่มเติม นะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ นะครับอันนี้คือ GPSC ตัว GPSC เราก็ยังชอบอยู่นะครับก็เรตติ้งยังเป็นซื้อนะครับราคาเหมาะสมก็47บาท
อือฮึ แล้วภาพรวมกลุ่ม พลังงานอื่นๆงบ Q2 Q3 เป็นไงลงกัน อะไรพวกนี้ เอ้ยงบ Q3 ภาพรวมงบ
ครับ
Q3
ครับจริงๆ Q3 ถ้าเกิดดู bottom line เนี่ยผมคิดว่า Q3 น่าจะ ใกล้ๆกับ Q2 หรือต่ำกว่านิดหน่อย นะครับ
อือฮึ
คือจริงๆแล้ว ตัว Q3 เนี่ย Operation หลักอาจจะ drop นิดนึงนะครับแต่ว่าที่มันมาชดเชยได้คือเรื่องของ
อือฮึ
Stock Loss นะครับ Q2 เนี่ย เขามี Stock Loss ค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นภาพมันก็ว่า Operation ลงแต่ว่าขาดทุน Stock น้อยลง นะครับ
อือฮึ
ก็แต่ถ้าเกิดดู
ครับ
year on year เนี่ยผมคิดว่า น่าจะดีขึ้นเพราะว่าไตรมาส3ปีแล้วเนี่ย net profit ค่อนข้างต่ำเลยเพราะว่าขาดทุนสต็อกเยอะมาก
อือฮึ
นะครับ
ครับ
โดยรวมเนี่ยผมว่างบ Q3 ของกลุ่มพลังงานอาจจะไม่ได้เด่นเท่าไหร่ นะครับ year on year ก็โตจากฐานต่ำ
อือฮึ
Q on Q ก็จะประคองตัวหรือลดลงนิดนึงนะครับส่วนเรื่องของการลงทุนเนี่ยด้วยภาพปัจจัยมหภาคนะครับที่เราเคยคุยไปหลายรอบแล้วนะครับกลุ่มพลังงานเนี่ยขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโลกนะครับแล้วก็ นี่คือฝั่ง demand นะครับส่วนฝั่ง supply ก็ supply มันก็ดูแล้วยังเยอะนะทั้งน้ำมันดิบทั้งปิโตรเคมีนะเพราะฉะนั้นภาพของ อุตสาหกรรมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สดใสเท่าไหร่นะครับซึ่งโดย สภาพแวดล้อมแบบนี้เราก็เลยมองว่าหุ้นตัวที่มีเสถียรภาพสูงนะอย่างเช่นตัวของปตท.เนี่ย เป็นตัวเลือกที่ผมมองว่าค่อนข้างปลอดภัยสุดนะครับเพราะว่าปตท.เนี่ยโครงสร้างเขาครบวงจรเนี่ยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็พูฟแล้วล่ะว่า
ใน
ย้อนหลังไปเป็น10ปีอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเจอวิกฤตเกี่ยวกับ shale oil หรือว่าโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะปตท.เนี่ยเป็นตัวที่สามารถสร้างกำไรเป็นบวกได้ตลอดนะครับแล้วก็เงินปันผลเนี่ยค่อนข้าง
อือฮึ
สม่ำเสมอ นะครับ
ครับ
ก็เลยมองว่าถ้าเกิด เลือกตัวหนึ่งของกลุ่มพลังงานเนี่ยก็ยังเป็นปตท.อยู่
อือฮึ
ครับ
ครับแต่ถ้าไม่เลือกเลยได้ไหม
ถ้าเกิดเป็นระยะสั้นๆแล้วกันนะครับในเชิงกลยุทธ์เนี่ยช่วงนี้ราคาน้ำมันลงแล้วงบก็ยังไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยก็ถ้าเกิดสมมติใครไม่มีก็อาจจะ
Wait and see ไปก่อนแล้วกัน
ใช่ก็อาจจะไม่ต้องรีบ
โดยสรุปก็คือ ผมสรุปว่า Q3 ยังไม่น่าสนใจแต่มีตัวไหนที่งบ Q3 ออกแล้วน่าซื้อบ้างเอาเท่านี้ ไม่ต้องบอกเหตุผล
ครับผมว่าจริงๆถ้าเกิด Q3 ออกแล้วก็พวกโรงกลั่นก็น่าลุ้นเหมือนกัน ครับ
ตัวไหนบ้าง
โรงกลั่นเนี่ยจริงๆแล้วก็อยากจะมีตัวของ มีท็อปมี BCP นะครับ
อือฮึอืมนะ SCC ล่ะปูน
SCC ก็ได้เหมือนกันเพราะว่า Q3 เนี่ยเรา
เป็นปิโตร
preview ไปแล้วไม่ดีเราคาดขาดทุนนะประมาณ 600แต่
อืม
Q4 เนี่ยก็น่าจะฟื้นนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของปัจจัยฤดูกาลด้วย ครับ
อือฮึครับผมนะก็ถ้าเกิดดูสัญญาณก็เริ่มใกล้จะ bottom เหมือนกันแล้วราคาแถวๆ200นะครับก็อาจจะเข้าไป เขาเรียกว่าอะไรนะสะสมได้สำหรับคนที่ชอบหุ้นใหญ่ นะครับแต่ถ้าเกิดชอบหุ้นเล็ก ก็อ่านไป T-Man ก็ได้นะครับแต่ช่วงนี้คนอาจจะแหยงๆนิดนึงนะหุ้นเล็กนะครับก็อย่างวันนี้ก็มีคุณต้อง ออกบทวิเคราะห์ Forth มานะครับ Forth เนี่ย ก็เป็นแม่ของ F Smart นะครับ แต่ว่าถ้าดูแล้วF Smart เนี่ยเล่นเรื่องของการปล่อยสินเชื่อเต่าบินเต่าไม่บินอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ เล่นเรียกได้ว่าก็ ในภาพระยะยาวก็ดูหวือหวานะครับ สดใส ส่วน Forth เนี่ยตอนนั้นคนก็ถามว่ามันทำธุรกิจอะไร มันจะมีผลประกอบการที่ดีไปด้วยได้ไหมนะครับ เพราะว่ามันก็ถือ F Smart อยู่ค่อนข้างเยอะ ก็ถ้า F Smart ดี Forth ก็ดีนะครับ แต่ Forth เองก็มีธุรกิจของเขา เรียกได้ว่าถ้าระยะสั้นเนี่ยงบ Q3 งบครึ่งปีหลังเนี่ยเผลอๆจะโดดเด่นกว่า F Smart ด้วยซ้ำนะครับ คุณต้องเขาเอาสรุปแล้วกัน คุณต้องเขาบอกว่ากำไร ครึ่งปีหลังเนี่ย quarter 3เนี่ยน่าจะออกมาเป็น positive surprise แล้วกันนะครับ แต่ราคาหุ้นเนี่ยสวนทางนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าขึ้นไป 8 บาทเหมือนจะขึ้นมาเยอะ แต่ดูภาพระยะยาวเนี่ยมันลงมาค่อนข้างมาก แล้วราคายังกองอยู่ด้านล่างอยู่เลยนะครับ แล้วก็ 4-5 สัปดาห์ อันนี้ week ใช่ไหมครับ เนี่ยลงมา 4 สัปดาห์สีแดงเนี่ย 4 สัปดาห์ติด สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 4 นะครับ ก็คิดว่าน่าจะพักมากเพียงพอแล้วนะครับ พอไปดูสัญญาณนะ มันก็คล้ายๆ EA เหมือนกันนะครับ วันนั้นก็พูดวันศุกร์นี่แหละนะครับ ว่าเนี่ยมันเริ่มตัดขึ้นแล้วนะครับ มันก็น่าจะเป็นจังหวะในการที่คิดว่าน่าจะเข้าทยอยสะสมได้แล้ว เมื่อวันพุธก็บอกว่าเอ้ยสักวันศุกร์เนี่ย ดูจากสัญญาณแล้วน่าจะเริ่มซื้อได้นะวันศุกร์ นะครับ อาทิตย์หน้าน่าจะ ฟื้นได้นะครับ เพราะกำไรไม่ได้แย่แต่หุ้นลงเหมือนขาดทุนนะครับ แล้วก็ คาดกำไรปีนี้ประมาณสักกลมๆคือ 400 ปีหน้า 600 นะครับ ถ้าจำกันได้เนี่ยหุ้นตัวนี้เคยอยู่ที่ 4-50 บาท ไม่ได้พูดเล่นอันนี้แล้วก็ไม่ได้แตกพาแต่อย่างใดนะจาก 40-50 ลงมาเหลือ 7 บาทนะครับ เพราะว่าเคยมีงานด้านอิเล็กทรอนิกส์ นะครับที่ได้งานมาแล้วงานนั้นส่งมอบหมดแล้วนะครับ แล้วก็เก็งกำไรเรื่องของเต่าบินอะไรเนี่ยมันจะ แทนที่ด้วยคาเฟ่ในแต่ละพื้นที่อะไรพวกนี้แต่ตอนนั้นก็คือคนอินเยอะมันก็เลยขึ้นไปเยอะ แต่กำไรไม่ได้มา มากหรือแล้วก็ไวอย่างที่ตลาดคิดนะครับ แต่ณวันนี้เนี่ยกำไรคงไม่ได้กลับไป 700-800 เหมือนตอนนั้นนะครับที่ได้งานอิเล็กทรอนิกส์เข้ามานะครับ ตอนนี้ แต่ก็ใกล้เคียงปีนี้เราคาดกลมๆ 400 ปีหน้ากลมๆ 600 นะครับ มาจากงานภาครัฐนะครับ แล้วก็งาน มีการส่งมอบ ขายเครื่องบินแล้วกันเป็นตัวแทนเขาเรียกว่าเป็นเซลล์ขายเครื่องบินก็ได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรประมาณนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งของเขา ก็เลยคิดว่ากำไรปีหน้า 600 กับที่เขาเคยได้ 700-800 ราคาอยู่เท่านี้ กับวันนี้ 500-600 นะครับ ราคาอยู่ 7 บาท 8 บาทมันห่างกันเกินไปนิดหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าคนอาจจะไม่ได้มองว่า outlook มันจะแบบ positive อะไรมากมายเหมือนตอนที่มีเต่าบินใหม่ๆนะครับ แต่วันนี้มันก็ กลับมาแล้วนะครับ แต่กำไรยังอยู่เหมือนตอน กำไร 200-300 100-200 อยู่เลยนะครับ ก็เลยฝากเอาไว้ด้วยนะครับ PE ตอนนี้ 10-11 เท่า นะครับ ปีหน้า EPS 70 สตางค์นะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับตัว Forth ดูจากสัญญาณแล้วค่อนข้างมั่นใจว่าตรงนี้ ซื้อได้นะครับ แล้วก็บวกกับพื้นฐานด้วย อ่ะ IRPC ได้รับแนวต้าน เดี๋ยวให้จริงอาจารย์ปิง พูดพื้นฐานนิดหนึ่งนะ แต่ว่าแนวรับแนวต้านเนี่ย แนวรับก็1บาท10สตางค์ครับ นะครับ แล้วก็1บาท7สตางค์ถ้าหลุด1บาท7สตางค์ cut loss เลยนะครับ แต่คิดว่าไม่น่ามั้ง เขามีประเด็นอะไรเก็งกำไรไหม IRPC จันปิง เมื่อวานขึ้นสวน
อืม ครับคือผมว่า IRPC เนี่ยถ้าเกิด earning อะต้องบอกก่อนว่า earning ยังค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีมัน
อือฮึ
oversupply นะครับ แต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ price to book เนี่ยแค่แบบ 0.3 เท่า 0.4 เท่าเท่านั้นเองก็ถือว่า downside ก็น้อยแล้วล่ะนะครับแต่ earning ไม่ดีนะครับประเด็นสำหรับ IRPC เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 เรื่องให้เก็งกำไรนะครับก็คือเรื่องการที่อุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยไม่ดีคนรู้แต่ถ้าเกิดประเทศอื่นๆเนี่ยเขามีการปรับลดการผลิตทำให้ปรับลดกำลังการผลิตนะครับทำให้ วัฏจักรขาลงเนี่ยมันอาจจะสิ้นสุดเร็วกว่าที่คนคาดอันนี้ก็เป็นตัวช่วยนะครับ
อือฮึ
ซึ่งในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีจีนนะครับที่จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับ นโยบายพวกนี้นะครับก็ต้องดูว่าไอ้ตัวรายละเอียดของนโยบาย anti involution เนี่ยของจีนเนี่ยที่จะมีการประชุมกันวันที่ 20 ถึง 23 ตุลาคมเนี่ยถ้าเกิดมันมีรายละเอียดและออกมาดีเนี่ยหุ้นปิโตรเคมีก็อาจจะฟื้นได้นะครับอันนี้ข้อ1ข้อ2ก็คือว่า ก็เป็นเครือปตท.นะครับซึ่งเขาก็มีแผนเกี่ยวกับการ ปรับโครงสร้าง unlock value asset อะไรพวกนี้นะครับ asset monetization นะก็รอติดตามแล้วกัน
อือฮึก็เก็งกำไรคล้ายๆ PTTGC กับ Top น่าจะออกมาเป็นแบบนั้นได้ นะครับ
ครับ
ถ้ามีนะครับ ตลาดเก่งนั้นเราไม่ได้คาดนะครับ โอเค ประมาณนั้น ส่วน SISB ทางพื้นฐานไม่ได้ตาม เดี๋ยวให้อาจารย์ต้องเขาตามอยู่เดี๋ยวไหนอาจารย์ต้องมาจะให้เขาพูดนะครับเพราะหุ้นก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดผมเคยตามล่าสุดเนี่ยมันลงมาด้วยเรื่องของการที่นักเรียนจีนน้อยลงนะครับตามที่คนจีนอยู่ในประเทศไทยเนี่ยน้อยลงนะครับ แล้วก็นักเรียนจีนเองเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ประสิทธิภาพหรือความสามารถไม่ผ่านการคัดเลือก หรือมาเรียนแล้ว เขาเรียกว่าอะไรไม่ไหวอ่ะแล้วต้องออกไปค่อนข้างเยอะทำให้จำนวนนักเรียนเนี่ยมีแนวโน้มลดลงนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วตอนนี้เขาคิดว่าสถานการณ์ยังทรงๆยังไม่ได้ดีขึ้นมันก็เลยทำให้ราคาหุ้นเป็นแบบที่เห็นนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ย โลวันนี้คือ 11.6 เมื่อไหร่หุ้นหลุดทำ new low หยุดทำ new low นะครับถึงจะน่าสนใจแล้วก็ทำฐานก่อน ตอนนี้มันทำ new low เรื่อยๆนะครับถ้าวันนี้ หลังจากนี้ไม่ต่ำไปกว่า 11.60 บาท นะครับก็ดูไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับก็คิดว่าน่าจะเริ่มทำฐานได้ อาจจะมีโอกาสฟื้นในช่วงเปิดเทอม นะครับ โอเค วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับจบเร็วนิดนึงเดี๋ยวมีประชุมต่อ น้องซับมีอะไรทิ้งท้ายไหม
อ๋ออัปเดตมารีแล้วกันครับเมื่อตอนเที่ยงเพิ่งไปประชุมมาก็คือ
ครับ
Q3 เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เด่นนะครับ Q on Q มันยังลดลงอยู่อันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นเรื่อง seasonal ด้วยแต่ year on year เองก็ลดลงเช่นกันเพราะว่ากำลังซื้อเนี่ยไม่ดีด้วยทำให้ทั้งตัวของยอดขาย own brand แล้วก็ตัวของ ยอดขาย OEM เนี่ยมันลดลงนะครับถ้าเกิดจะไปดีจริงๆเนี่ยมารีเนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องเลื่อนไปดูที่ปีหน้าเลยปี26นะครับเพราะว่า เขามีแผนในการขยายออเดอร์ไปต่างประเทศมากขึ้นนะครับจีนตะวันออกกลางมาเลอินโดนีเซียแล้วก็เกาหลีเนี่ยคือ4ประเทศหลักที่เขาจะโฟกัสในปีหน้านะครับสินค้าใหม่เนี่ยน่าจะเริ่มเห็นแบบ aggressive มากขึ้นก็คือปีหน้าเช่นกัน นะครับก็หุ้นยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ผมมองว่า
อือฮึ
หลังงบปีออกไปค่อยเข้าสะสมก็ได้ครับสำหรับตัวของมาลีครับ
ครับผม อือฮึส่วนเบมแนวรับ5บาทนะครับ ถ้าหลุด5บาทก็คัดเลยตัวนี้นะครับขึ้นยากมากแต่ลง ง่ายเหลือเกิน <laughs> นะครับโอเค นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่วันจันทร์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ